กูดนี่พี่ไม่เคยกินน่าจะเป็นไง
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเข้าเก็บผักกูด ผักป่าค่ะ คุณน่ะนั่งคิมเหล่าปวดปวดอยู่พุ่นน่ะ นี่จ้ะ
ตั้งก่อนก็กิน
ได้ผักกูดด้วยค่ะนี่
ตั้งก่อนเลย นี่เอาถุงมาใส่
ป้าถุงใส่ผักไหม
ถุงใส่ขยะ หาถุงไม่เจอเลย
โอ้ยสูอย่าเอาแก่หลายเหลือตูนมันไว้มันขึ้นปีหน้าแน่ พุ่นน่ะ มันแก่แล้วจ้ะมันบ่ทันได้อ่อนมันบ่ได้อ่อนคืออันนั้นปกติเขาสิกินขดๆ อืม
มันกินได้เลยคิมเอาไปเมื่อวานนี้ ที่มันแก่
มันคงจะ
ได้ไม่ได้มันก็หมดละ
มันแก่คือ
อืมจ้ะ ผักกูด ผักกูดฝรั่ง
ก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกแล้วก็ไป
หวานเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปใหม่ค่ะมิกกี้แฟนเพจค่ะ